ในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงนะครับ เราจะมีวิธีการทำกำไรในตลาดคริปโตได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการของผมให้ดูเลยละกันนะครับ อ่ะมาดูที่หน้าจอของผมเลยครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นการเทรดเรียกแบบว่าเป็นการเทรดแบบ future นะครับ ซึ่งมันสามารถเทรดได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณถือเป็นแบบสินทรัพย์ใช่ไหมมันจะเรียกว่าเป็นการเทรดแบบ spot เล่นเล่นได้แต่ขาขึ้นนะครับ คือช้อนซื้อรอให้ราคามันขึ้นเนาะ แต่ตรงนี้ครับในเมื่อมันเป็นตลาดขาลงแล้วเราก็อาจจะต้องมาหาวิธีการทำกำไรในช่วงขาลงบ้างนะฮะ วิธีการของผมก็คือตอนนี้ครับผมตี trend line ตีแนวต้าน แล้วก็ดูทิศทางดู stochastic ดูอะไรประมาณนี้ไปนะครับ ก็เห็นว่าโอเคล่ะตอนนี้ นะฮะราคายังไม่ผ่านช่วง ห้าร้อยห้าสิบสาม ตรงนี้นะครับอ่าผมเทรดคู่นี้นะครับ ซี โอ เอ็ม พี ยู เอส ดี ที นะครับ Compound เนาะ แต่ว่าเราก็เลือกอะไรก็ได้นะ อยากจะเทรดคู่ไหนก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมมองว่าผมให้ความสำคัญไปที่เทคนิคก่อนละกันเนาะเพราะว่าตลาดเพิ่งเทมา แล้วก็อาจจะยังไม่มีแรงซื้อมากนักนะครับ ตลาดอาจจะยังดูซึมๆหน่อย เพราะฉะนั้นครับผมจะเล่นขาลงนะฮะขาลงคือเราจะซื้อที่คำว่า short นะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผมใส่ทุนไปแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นนะฮะ ผมจะเล่นนะครับ เล่นแบบนี้ก็คือเหมือนกับว่าผมมาใส่ทุนในปริมาณที่สามารถเสียได้เลยนะจริงๆแล้วถ้าทุนก็รวมนะครับมีมากกว่านี้แต่แบ่งมาเป็นรอบว่ารอบนี้ครับผมยอมเสียได้เท่าไหร่ผมใส่มาแค่นี้พอ แต่รอบนี้ครับผมใส่มาร้อยแต่ผมจะยอมเสียแค่ ห้าสิบ เหรียญแล้วกัน วิธีการของเราเราต้องหาก่อนว่า stop loss เราจะจะอยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะเล่นขาลงใช่ไหมผมคิดว่าราคาเนี่ยไม่น่าที่จะขึ้นผ่าน ไส้ตรงนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นผมจะให้ราคา ห้าแปดศูนย์ ตรงนี้เป็น stop loss นะครับ และผมจะปิดกำไร ปิดกำไรประมาณตรงนี้แล้วกัน สี่ห้าศูนย์ เผื่อว่ามันทำแบบเป็น trend line ขึ้นมาแบบนี้เนาะผมผมวาดผมวาดทิศทางก่อน อันนี้คือเผื่อว่ามันจะทำแค่นี้ แล้วก็ เด้งขึ้นไป ประมาณนั้นนะครับเผื่อเผื่อว่ามันอาจจะทำทรงนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังลงได้อยู่ ผมจะเล่นเป็นขาลงนะครับ วิธีการก็คือลองกดดูก่อนว่า เราสามารถลงได้เท่าไหร่ ผมลองกดน้อยๆก่อนนะครับ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง compound นะครับ ซื้อแบบ short โอเค กด short ไปแล้วนะฮะ อ่าออเดอร์มาเรียบร้อยนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าต้องดูก่อนว่าการกดขาลงของผมนั้น ถ้าโดน stop loss ที่ ห้าแปดศูนย์ ผมจะเสียเท่าไหร่อ่ามากดตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าผมโดนที่ ห้าแปดศูนย์ ผมจะเสียแค่ ติดลบ ศูนย์จุดหกแปด เท่านั้นเอง แต่ว่าผมวางแผนเอาไว้ว่าผมจะยอมเสียได้ที่ ห้าสิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นผมสามารถซื้อได้อีกประมาณ เก้า เท่า อ่า เก้า เท่าหรือ แปด เท่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เก้า เท่าใช่ผมลงไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เก้า เท่านั่นหมายความว่าผมต้องซื้อเพิ่มอีก ศูนย์จุดศูนย์เก้า อ่ะ มาลองดูกันนะ ผมใส่แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ก่อน อ่ะ ผมกดขาลงอีกทีหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครับขนาดไซส์ของผมคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้วนะ อ๋อ ก็คือไม่ใช่สิ เมื่อกี้ผมคำนวณไซส์ผิด น่าจะเพิ่มได้อีก สิบ เท่าเนาะ จาก จากตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณติดลบไปแล้ว ลบหก แสดงว่า โอเค ผมลงได้มากกว่านี้อีก เก้า เท่า อ่า ผมน่าจะลงได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ป่ะ เดี๋ยวผมลองดูนะ เอ้ย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มดู ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ อ่า ได้แล้ว โอเค โอเคครับ ตอนนี้ลงไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ มาดูว่าขาดทุนเท่าไหร่ถ้าถึงนะ โอเค ประมาณ ห้าสิบแปด นะฮะ ก็ อ่ะ ประมาณนี้ เนาะว่า ว่ามันจะเสียนะครับ ถ้าโดนที่ตำแหน่งขาดทุนผมจะเสียที่ประมาณ ห้าสิบแปด เหรียญ โอเค เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าได้กำไรผมจะเอาที่ประมาณ สี่หกสาม แล้วกัน ใส่ไป นะครับ ถ้าได้ผมจะได้ประมาณ สามสิบสี่ เอาเท่านี้นะครับ ทำตามแผนเนาะ ก็คือตอนนี้ครับเราวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว มี ที พี ที พี คือ Take Profit นะครับ แล้วก็มีจุดที่ Stop Loss เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นช่วงที่เราสามารถมา มาเก็บและมาเก็งกำไรในระยะสั้นได้นะครับ ก็ให้มันได้เสียเป็นรอบๆไปเนาะ เราวางแผนในเรื่องของการ การขาดทุนมาแล้วว่าเรายอมที่เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคำว่าหมดตัว โอเคป่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ยอมวางแผนเรื่องการคำนวณความเสี่ยงมา มาตั้งแต่แรกนะครับ เรามีเท่าไหร่เราลงไปหมด แล้วถ้ามันโดนลากหรือมันเกิดการทุบตลาดแบบนี้หรือโดน ทำให้มันขึ้นไปแล้วเราวางแผนไม่ดีพอเราอาจจะขาดทุนมหาศาลก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นครับการเทรดขึ้นอยู่กับวินัย การวางแผนและการบริหารความเสี่ยงของเรานะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แหละเนาะ ลองไปประยุกต์ใช้ กับการเทรดของตัวเองดูนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย